อะไรนะ จะให้ตำรวจตามไปจับถึงบ้านเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิ โกงเขาขนาดเนี้ยคิดว่าเขาจะปล่อยให้คุณลอยหน้าลอยตาอยู่อย่างสุขสบายหรือไง
คุณต้องช่วยสีนะ ถ้าสีถูกจับ สีจะบอกว่าใครสั่งให้สีทำ
ผมจะปล่อยให้คุณติดคุกได้ยังไง คุณช่วยผมไว้ตั้งหลายเรื่อง
แล้วคุณจะให้สีทำยังไงอะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่านี่เป็นโรงงานของผม แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าคุณทำงานอยู่ที่นี่ ผมว่าคุณอยู่ที่นี่ไปก่อนดีกว่า เพราะยังไงตอนนี้นางวีรดาก็ยังหาหลักฐานได้ไม่ครบ
สีเอาเอกสารซ่อนไว้ใต้ลิ้นชักในตู้เอกสารนะคะ สีจะให้คนไปเอาออกมา ดีไหมคะ
ไม่ต้อง ตอนนี้พวกนั้นก็คงระวังตัวกันน่าดู ถ้าเราส่งคนเข้าไปแล้วเกิดถูกจับได้จะซวยกันใหญ่ ผมว่าเผาทิ้งเลยดีกว่า
แต่ถ้าไม่เอาเอกสารออกมาแล้วจะเผาทิ้งได้ยังไงล่ะคะ
ก็เผาโรงงานมันทิ้งเลยไง ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว หลักฐานที่จะเอาผิดเราก็ไม่เหลือ และคู่แข่งเราก็หมดไปอีกหนึ่ง
นี่ของโปรดของแพททั้งนั้นเลยนะครับนี่กุ้งครับผม ผมว่าแพทต้องไม่ได้ทานอาหารแพงๆแบบนี้เนี่ยมานานแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ผมล้อเล่นนะครับ นี่แพท คุณจะไม่พูดกับผมเลยสักคำเหรอครับ
คุณให้ฉันมาทานข้าวด้วยฉันก็มาแล้ว คุณยังต้องการอะไรอีก
ผมก็ต้องการให้คุณคุยกับผมสิครับ ถ้าคุณไม่คุยกับผมเนี่ยผมจะบอกคนทั้งโรงงานเลยนะครับว่าคุณ
ไม่ต้องมาขู่เลย อยากจะคุยอะไรก็คุยมา
คือ ตั้งแต่คุณกลับมาเมืองไทยเนี่ย คุณเคยคิดถึงผมบ้างไหมครับแพท
ไม่
แต่ผมคิดถึงคุณนะครับ ผมคิดถึงคุณมากด้วยนะครับ ผมไม่เคยคิดถึงใครเท่ากับคุณเลยนะครับ แพท เดี๋ยวก่อนสิครับแพท นี่คุณยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับแพท ผมขอโทษนะครับ ผมสัญญาว่าเราจะนั่งทานข้าวเฉยๆตามที่คุณขอ
ก็ได้ ทานข้าวเฉยๆ เราต้องไม่พูดเรื่องเก่าอีก โอเค
โอเคตกลงครับ
ไม่ต้องมากอดเลย
ให้ผู้ชายกอดเอวกลางห้างไม่อายสายตาคนอื่นเลย
เต็มร้อย ผู้ชายคนหนึ่งไม่เลิศเลอกว่าใคร แต่ฉันมีความจริง
จำไว้นะครับ เป็นผู้หญิงต้องจักรักนวลสงวน ไม่ใช่ผู้ชายอยากจะโอบเอวก็ปล่อยให้เขาทำปล่อยตัวให้ง่ายเกินไป ระวัง สักวันจะกลายเป็นคนไม่มีค่า
วันนี้พี่กฤษเป็นอะไรนะจัดแรงคนอารมณ์ไม่แหละ
พระทูเนี่ยเขาใหญ่จริงๆเลยนะท่านประธานให้ลางานได้
พระทูเขาไม่ใหญ่หรอกจ้าเขาอาจจะมีธุระจริงๆ
ธุระอะไรด่วนขนาดนั้นอยากรู้จริงๆเลย
อันนี้พรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะจ๊ะ
แหม พี่ไม่ได้ถามนะแต่ แค่คิดดังไปหน่อยเท่านั้นเองแหละ
มาเดี๋ยวพรช่วยนะจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ
ถึงบ้านสักทีผู้ชายอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญน่ารำคาญ
เออรำคาญแล้วแกไปกับเขาทำไมวะ
ก็เขาว่า เขาบอกว่าเขาขอเจอเป็นครั้งสุดท้าย ฉันก็เลยยอมไปด้วยนะสิ
อย่างนี้ก็แสดงว่าเขาจะไม่มาดักรอแกอีกแล้วใช่ไหม
โอ้ ถ้าเป็นอย่างที่เธอว่าฉันคงไม่หงุดหงิดอย่างนี้หรอก เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะมารับฉันไปโรงงาน
โอ้ เป็นลูกผู้ชายแต่ไม่รักษาคำพูดอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ งั้นพรุ่งนี้ ฉันจะไปช่วยแกจัดการเขาเอง
เฮ้ยไม่ต้อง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  เดี๋ยวฉันจัดการเองได้ แต่ ฉันแค่คิดไม่ออกตอนนี้ฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี
ปะทู แกยังรักเขาอยู่ใช่ไหม
เปล่า เปล่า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 
จริงเหรอ จริง
จริงดิ
จริงป่ะ
ทุกคน
จริง
ฉันลืมวิทยุไว้ที่ห้องเย็บผ้า ช่วยไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิฉันกลัวหายนะ
โอ้ยไม่หายหรอกมั้ง
หายก็ซื้อใหม่ได้
ไม่เป็นไรฉันไปคนเดียวก็ได้
เอา ฉันเหนื่อยอ่ะ อ๋อ
มา
โอ้ เฮ้ย เทน้ำมันราดตู้เอกสารนู่น
เอ้าทำไมล่ะตรงนี้ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่ได้ถ้าหลักฐานมันไหม้ไม่หมดนะเฮ้ยพวกเรานี่จะแย่นะเว้ย
จริงเว้ย